ว่านี่รถไถกับไถรอ
ว่ามันไถตัวนี้สิ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมาลุย อ้าวหนาวค่ะพี่น้อง ที่รถซาเล้งลีด
ไถหมดแล้ว
ลงไปเลยนะตาท่อง
ลงลงลงโอ้ยอยากกระโดดลงแห้ง มาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้ว มาครบทีมเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มันไปใส่เบิด
มันยายก็กินหมดสิเนาะ
อ่า
ครับ
คือมาให้ยายกินยายก็กินสิ
อ่า
เบิดตรงนะ
มาครบทีมหนาวหนาวเด้อค่ะมื้อนี้หนาวแห้ง
บ่
มาหากบคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม เนี่ยสวัสดีหลายรอบแท้ มาหอดแล้วก็ลงยาวเลยพี่น้อง ลงลุยกันเลย พุ่นพุ่นยายส่งลงไปน้ำเพลินพุ่นกบอยู่พุ่น ตัวแรกแหกหมานของมือนี้มาแล้วครับผม แลนแลน เอาละครับพุ่นครับอยู่ตาน้ำตาท่องพุ่นครับอยู่ไกลๆพุ่นครับไปครับพี่น้องตามไปเบิ้งครับผม นี่ครับตัวแรกของมือนี้ครับผม มาแล้วครับ
ที่ตาทองเห็น
นี่โอ้ เหี่ยวแตกเลย
อืม
ต้องเป็นหยัง เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วรุ่นกันครับ รุ่นกันครับรุ่นกัน แมนอีหลีครับพี่น้อง
ของไง
นานโอ้ยตัวนี้ตัวงามพี่น้อง
เดี๋ยว
โอ้ยห่วงเข่าบัง
ไงลึกเนาะ
เลิกเลิกเลิก
บ่รู้จะได้ของไผหรอ
นี่ครับโอ้ย
มามา
ดิ่นแนวแนวเลยตัวนี้ตัวงามครับพี่น้อง
มานี่ มาครบทีมห้อง
ตัวที่สองครับยัดลงไปมันหมานครับมันหมาน มีแดดเลยพี่น้อง หนาวครับมึงหมอกโลดพี่น้องขณะนี้ประมาณเก้าโมงกว่าครับ นานครับ นี่ยายส่งหมานล่ะครับพี่น้อง เอามันหมานเด้อยายเด้อมือนี้ มันหมานมันหมานครับ เออ น้ำมาแล้วมาเนี่ยเอาเห็นกันหมานนะน้ำมาน้ำมา โอ้ยอากาศเย็น ตัวที่สองของยายส่งตามมาแล้ว เห็นบ่ เอามันหมานมันหมาน มือนี้แม่หมานมาน้ำครับมือนี้รุ่นกันพี่น้อง เฮ้ยมือนี้
ยังบ่ทันหมานเลยสงสัยสิหมานเขใหญ่
เนาะ
ยังแต่หนาวยังแต่จังอยู่นี่
อ้าวแดดมาเฮ้ยแม่นางยาย
ฮะ
เออ
นั่น
แม่หมานได้แล้วครับไปครับพี่น้องไปเบิ้งครับ ตัวนี้บ่
เฮ้ย
นี่นะ นี่ไหม
โมเมน
นี่
นี่
ไปครับพี่น้องไปเบิ้งอุ้ยนอนเมียบเอ็ดเลียดเลยพี่น้อง ใส่กวดขี้ต้มออกจากหลังให้มึงกันนะ กวดค่อยๆ กวดค่อยๆ
อยู่ยังไง
นี่ครับเอาจับขึ้นมาให้พี่น้องมึงย้ายมานี่ โอ้ยตัวใหญ่ อุ้ยแม่หมานจังไรจังตัวใดตัวใหญ่แต่ว่ามือนี้แม่โอ้
มัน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  มันมันมือดีมัน
ควร หันเพิ่นได้หมานน่ะเยี่ยม
อืม นี่มัน
ปากนี่สีกบุญน่ะไปหอดใบหูบุญน่ะพี่น้อง ดีใจครับเอามันหมานครับพี่น้องมันหมานครับ
อุ้ยมันมันมียา
เหลือแต่เธอดิเฮ้ย เพิ่นได้มาทุกคนแล้วดิ
บ่ยาก
สิจอบเอาตะแขใหญ่
เอาที่หลังเขาดอก
ขึ้นหวยแม่นี่กระหมวกนะ อุ้ย
แม่นบ่
โอ้ อีหลี
ดูดีๆดูดีๆอุ
นี่ ดูดีๆ
้ย
จะมีรางวัล
เอาแล้วครับพ่อน้ำเขาจนได้เนาะ
อืม ดูเด้อ
อุ้ย
อืม ห่วยเรือ
พ่อน้ำเขาจากเทือนะมันนี่ หาครับมันหมานพี่น้องมันหมาน
มันมัน
เป็นหยังตาท้องเห็ดอีหยังนั่น
ท้องเทน้ำทิ้ง
นะ เฮ้ยเหลี่ยมภาพภาพอยู่หลังเพิ่นก็ได้ ว่าแม่นหลังคาสันไทย
โอ้ มันไทยมันขาวกว่านี้ แม่นบอวิด
ครับ ตัวที่สองของสาวเจ้ยครับ ไปรุ่นกันเลยพี่น้องไปรุ่นกันเลยครับผมนี่ครับพี่น้อง โอ้ กบง่ายเขาเลิกพี่น้อง
อืม เขาไงเลิกเลิก
อยู่เลิกครับ
มันมันโลมหรือมันเขาเลิก
ต้อง เขียนน้อยเขียนน้อยก็เอาครับสะสมกันไปเรื่อยๆ กบง่ายครับพี่น้อง อู้ยเฮ้ยยายส่งในกบง่ายตัวบักไง เออ
ตัวใหญ่ตัวน้อยๆก็ว่าไง
พุ่นไหม เอาจับขึ้นมาเลยยาย
อืม นั่น
นี่ครับ เหลืองอุ้ยหุยเลย อือเต็มกำมือเลยกบตัวนี้ อื้อตาท่องก็ได้แล้วครับพี่น้องเอาครับไปเบิ้งครับ โอ้ยผมบ่อยากย่างไป เอาจับขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ ทีมงานเราก็มาเหมือนกัน เป็นอย่างไร
นี่
ไข่
นี่
โอ้ยกบกบกบ เหลืองอุ้ยหุยเลย เออให้มันโดดออกซะยาย ไม่ยายเห็นมัน เอาจับขึ้นมา หยอกมันเล่นอยู่ โอ้โตงามครับพี่น้องโตงามแห้งตัวนี้
อบหน่อย ฮ่าฮ่า
เป็นยังไง ได้อีกแล้วนะอุ้ยแม่หมานหมานอีกแล้วพี่น้องไปครับไปเมืองครับ
เจียวเจียว
เป็นเป็นเป็นยังไงย่ายมือนี่ความรู้สึกได้มาหากบน้ำ
มวน
หมู่บ้านเด้หมู่
หมู่บ้าน
หมู่บ้านเป็นยังไง
เหงา
เหงา
จ้า
เหงาปากหรือเหงาใจ
เหงาใจ <laughs> บ่เห็นหน้าลูกวีด
โอ้ยหน่วยตาก็บ่เห็นหมวกปิด
เอานะ เอาจ้า
เออ เอา
สินก็พาเขารู้จ้า
<laughs> เอาเอาเข้าไป เอาหาต่อครับพี่น้องมันหมานครับ
ไปสู้สู้ สู้เยี่ยม มันหดงิกงิกงิกไหม
ครับตาท่องพอกบง่ายอีกแล้วพี่น้องครับ ติดติดกันเลยรัวรัวครับผม นี่ครับตัวของตาท่องพี่น้องเอาจับขึ้นมาเลยครับตาท่อง นี่ครับพี่น้อง
หักแน่นพอดีเลยได้ยาก
โอ้ยยายเราหัดอีกตัวนี้มันแน่นโพด
โอ้ยเนาะ
สองทบพอดี
ล้มล้ม ล้มล้มก็ได้เด้อ
เอาแกะออกไหมตาท่อง ต้องได้อีกแล้วพี่น้อง ไม่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
คือสิตะเลย เออสิแงะออกอ่ะ
นี่ จกล่วงลึก เบ็บว้า ใหญ่ส่งได้อีกแล้วครับพี่น้องกบเขาง่ายพะนะ
ยืมเสียมแล้วไปเข้าห้องน้ำ
<laughs> ไปครับพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆครับ
เดี๋ยวจะตูม
กบใหญ่ส่งแม่พี่น้อง
อืม แน่มันลงไป ลงไปเลย ทำมัน
อู้
อุ้ย เหลืองอุยหุย
ย อื้อ อ่อนซ้อนน้ำแถพี่น้อง
เอา
เฮ้ยกำจนเขียดแห้ง
นี่มันเขียดอีหมู
<laughs> เขียดโมกเอาคือเก่าล่ะเขียดโมตัวใหญ่อยู่
ไม่ไหว แมน
ตัวงามอยู่
เอาคือเก่าแล้วเนาะแต่ เออ เขียดอีหมูนี่บ่
ยายเราเอายางหัดนั่นครับโพด แล้วครับพี่น้องสองตายายกับซอยกันหาอยู่ฟังปุ่นครับ อีกจักน้อยกับยายมาฟังนี่แหละครับ
มาไปเรื่อยๆ
หาไปเป็นนาเป็นนาเป็นอุ้มเป็นอุ้มเป็นหมองเป็นหมองไปเรื่อยๆ บ่
นี่กี่โซน
แมนบ่ แมนบ่ แมนบ่
ไหนอะ โอ้
นั่น
ไหน
ตัวกันมามึงขี้ดินขี้ตมอีกแล้ว
อุ้ย
จังได
กบมันหายกบมันออก
ท้องตาท้องพ่อครับ เอาจับเลยตาท้อง บึบว้าสวยงามครับ เป็นตะเมื่อยเถอะ
เงี้ยช่วยมันหา
ใส่ เพื่อนผมมามึงกบ ใส่ตัวกบใหญ่
เอ๋หน่อย
แค่น้อย โอ้เฮ้ย ตัวนี้ไง
เอ๋หน่อย
ไง ไงไง
โอ้ยเข
ไงบอ
โอ้ใหญ่เนาะ
ไงดิตัวนี้
โอ้เดี๋ยวบ่ายน้ำใหญ่ค่ะ
ตัวนี้ไง
โอ้ ใหญ่ซ้ำหมู่บ้านบ่วะ นี่
น้อยก็หมู่บ้านจากน้อยอยู่
นี่เนาะ
หมู่บ้านตัวใหญ่แห้ง
นี่พ่อใหญ่นี่ เนี่ยเออเออใหญ่ก็เอานะ
รู้อยู่
นี่
ว่ามัน
โอ้
อื
ย
เปลี่ยนกำลังกันนี่ มันเขามันเขาไง
แมน
ของหน้าเพิ่นครับ ตาเราบ่ว่าตาเราให้หาอยู่ครับหาอยู่หากิน
ผมมีอะไรที่เขาไปหา
มาบาดเดี
เขากำลังมาถ่ายผมตัวฝ่าอยู่ ผู้นี้เขามาหาถ่ายผมตัวฝ่าอยู่ดิ
อืม
เขากำลังเขาพวกซี่
อ๋อแม่นบ่
จ้า
ไปเบิ่งครับพี่น้อง ไงเอาใจส่งจกเลยครับ นี่ครับ
เพื่อนโตเพื่อน
มันมานครับให้ยายส่งหลายๆ
จ้า
ครับ ให้ทีมงานพวกผมได้หลายกว่ายายส่ง น้องผู้ใดมาเปิดทีมไว้นี่บ่ยายส่งกับสาวเจยล่ะ หูซอวออยู่ไหมจังไดจังบ่เปิดเบิ่งนี่แหม
ไหน
นี่
อุ้ย อุ้ยอีหลี
นั่นน่ะเห็นตากบบ่นั่น
เห็นเออ ห่วย
นี่
เจ้าตาดีเนาะ โอ้
นั่น
อุ้ย เออ
จังไดจังบ่เห็นกบ
ตากล่องกับตาดีคือกันเนาะ อีพอกู
ตัวใหญ่บ่
เขสองตัวบ่เขตัวเดียว
โอ้ยตัวเดียวนั่นล่ะขามันตัวนั้น
ตัวเดียว อุ้ยอีพอเด้ออุ้ย
ตัวใหญ่นะ
ใหญ่แห้ง เด้ออุ้ยหมาเนาะเจ้าเดี๋ยวขอสิอันนี้ ให้เบิ่งเอานี่เอา
เอ
ให้พี่น้องได้เบิ่งสัด
้ยผู้ใดมาเปิดให้ไว้ดีแต่ว่า
ๆเออ
ผมยางมากกับพ่อหูซอวอซอง แดดซองตากบพอดี
เบิ่ง เบิ่งเด้อสิเบิ่ง เบิ่งเด้อซ้ำ ซ้ำแขเมื่อวานเลยนี่
เอ้ย
อุ้ย
เอ
เออ
ผู้ใดว่าเปิดไว้ให้ดีแหละ
นี่นี่
เต็มกำมือเลย
นี่นี่ฮะนี่
เออ
ฮะ มันมัน เนาะ
เปิดไว้ให้อีกเด้อยายส่ง <laughs> นี่แหละครับหันบ่มีน้ำแห้งๆก็หาง่ายแน่พี่น้อง ข้านหาเอาเลย
ผู้ใดผู้ใดบ่เมื่อยก็หาคักๆเด้อมื้อนี้
ย่างเซินนางพักไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสครับมื้อนี้ชิวๆครับ
เพราะว่ามีคนมาหาซอยแล้วมีดอกผักบ่
ครับคุณครับตาท่องพอแล้วครับพี่น้องไปมันใกล้ๆครับผม ใส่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  ใส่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  ใส่ใส่โอ้ยโดดแล้วโดดแล้วใจเย็นมากลาใจเย็น นี่ครับ
หลวงพ่อเราเพื่อห้ามฆ่าสัตว์
อ่ะ
แต่หลวงพ่อกินน้ำเนื้อเหมือนกัน
โอ้ย
กินอะไรกันไหน เราหาไปไหนกินของงู ฆ่าสัตว์ก็ที่อยู่คน หาไปหรอก
ครับเลียนไปเอากบน้ำตาท่องอีกแล้วพี่น้อง รัวๆเลย
นี่มันอยู่โลกอีหลีสะพ่อนั่นนี่เวลาเปิดสิ
ไงมันเลิกนั่งเถื่อหู้หู้ไงอ่ะ
เออ เออ
มันน้อย
เออ
นั่งเถื่อเขาเคลียร์ไปเขาบ่พอเด้
เออหุ่น
มืดโอ้ยหุ่นอยู่เลิกๆคุณครับพี่น้อง
อืม
เห็นบ่
เด้ออือ เออ เออ
เอา เขียวเค้กหรือเขียดโมตาท่อง ท่อง แมนบ่
แม่กับแม่
แมนบ่ตาท่อง
เนี่ยเห็นลายๆจิ๊ก
แมนบ่ แมนครับ
จิ๊ก
จิก
นั่นครับ
จิกจิก
บอกว่าจิ๊กจิ๊ก
นี่
หัวมันเต้นประมาณ
เพิ่นนี่บ่ย่านคนเด้อพี่น้องบ่ตื่นบ่ตกใจบ่อีหยังเลย
ออกมาจากไหนเนี่ยเห็นแต่มือเนี่ย
นั่น บายดาก็บ่ไปนั่นเห็นบ่ <laughs> เฮ้ยมาเอาไงกบ เห็นแล้ว
เอาไงนะ
เห็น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 ปากง่ายมัน แต่บ่ท่านได้โจกมึง แต่คิดว่าชั่ว แม่น
นี่นะ
คิดว่า ต้องมีกบ ต้องมีกบ ต้องมีกบ
อุ
ต้อง
้ย เอิ้นจาดคอยอวบอวบลงมานี่นะ อุ้ย สร้างเว้ย คน กำลังกินน้ำกินน้ำอยู่ เออ อือหือ
ใช่ อุ้ย นอนถ่ายอยู่ในง่ายเลยพี่น้อง นี่ครับ เอาย่ายจับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ้ง เออ นี่ครับขาวจานพาน สวยงาม ผมเห็นหนัง ผมกำลังเคลียร์กบมวนมวน
มวนแห้งบ่
เอิ้น เสียเวลาหากบ
แต่ได้เสียมเยอะเลยแล้วไปขำยางยังจ่าจังจ่าอยู่เสริญสิมัด
โอ้ พี่น้อง
นี่
อ้าว
เห็นบ่
จับขึ้นมาให้พี่น้องได้รับชมกันเลยครับ เบ็บ
โอ้ขนาดใส่เสียมขำยางได้เสียงเสา
เอ๋ กบมาไหมเฮ้ย
ไหน
นี่
ไม่น้ำแน่มือนี่จะได้จัง
มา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 
มาหมาน
นี่ครับพี่น้อง
ไอ้อุ้ย
นี่เอาจับเอาจับเอา
อุ้ย
ว้าว
ว้าว อุ้ยเบิ่งเบิ่ง อืม อืม
เออ
อืม อืม อืม
เอาจับขึ้นมาพี่น้องมึง
เบิ่ง เตรียมเหนียวแตก
บึบเฮ้ย งามครับ
เห็นเฮ้ย
แมนยังเฮ้ย
มันจะดัง
แมนยัง
มันจะดัง
แมนแล้วพะนะพี่น้องอุ้ยดังแหลมปิดลิดเลยมันงูป่าเบย
นัว
กบครับพี่น้องกบ โอ้ลุกลุกลงไปแล้ว
โอ้
ลุกลงไปแล้วลุกลงไปแล้ว
โอ้ไงเพิ่น โอ้ ไงเลือกเนาะกบแม่
ตัวความงามนี่แหละครับพี่น้องตัวนี้
อืม อืม
อ้าวได้แล้วครับ กะโลหนึ่งอยู่
นั่นดิ
แต่ท้องกลมอย่างน้อมันนี่
ฟองฟองหูเปล่า
โอ้สอง <laughs> ว่าเป็นหมานอีกรอบแม่พี่น้อง ยายเคลื่อนผมแห้งแท้ ได้กบแล้วบ่
เอาคูไปน้ำเอาคูไปน้ำ
เอาครับ ครับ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 ได้ส่งก็ได้แล้วครับ
มาอะไร
เอาพี่มาเมืองของยายครับมันนี่พี่น้องมายาย นี่ หมานคือเก่านางงามเลิกเฮา
<laughs> มันมุดน้ำ
โอน
โอ้ยพอละ <laughs>
พ่อใจ
สู้เยี่ยม <laughs> สู้เยี่ยม ทุกคนเด้อที่เบิ่งเด้อ ฉันรักนะจุ๊จุ๊
งาน สาวเจยก็ได้แล้วยางลบไปลบมาอยู่พี่น้อง มองยางก็ล้มลมขี้ตมเลิก ไปครับไปเมืองใกล้ๆครับพี่น้องครับ กบของสาวเจย หนึ่งสองสาม นาน จ้าเอ
ใจอยู่โหฮิว
สวยงามครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ท้องกระสั่งตัวนี้
แมน
ก็เปิดไปเรื่อยๆดอก
นกเอียงปะ โอ้ยมักให้เต็มต้นเลยพี่น้อง
ทุกอย่างนี่มาเบิ่งเบิ่ง
งามคัก
นะ
บ่มีใบเลยมีแต่หน่วยอ้อยต่อยพี่น้อง
อันแม่นนี่กินเมียงนี่ นี่ ทุกอย่าง
สุกแล้ว
อืมอืมพอดีกินเมียง
ฟาดจ้วยจ้วย
ก็คือบักเดือนแหละ อืม
มึงแน่พี่น้อง
อืม
ดกคัก
อืมบ่ผ่าคือบักเดือน กำลังพอกิน
อื้อแดงเต็มต้นเลย
นี่นี่นี่ นี่สิจุ่มให้เอ้า เบิ่ง
เบิ่งเอาพี่น้อง
เมียงทิ้งไข่
อือหือ พ่ออีกแล้วติเอาครับรั่วๆครับเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือได้กบเยอะ
โอ้ยเหยียบกบตายเบิดไป
บ่บ่ตายบ่ตาย ไงมันอยู่ลึกอยู่ ไผ
นี่
นี่ครับกบของสาวเจย นี่ งามแห้ง เอาเอาเอาใจส่ง พวดพวดพวดเลย
หา
น้องภาพเปียวโกน้ำตาท่องครับ ฮะ สองตัวเลยดิตาท่อง อุ้ย เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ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  เฮ้อตัวอยู่ในไงเดี๋ยวมันนี่ตาท่อง
นี่
ไหน โอ้ย นี่ครับตัวมันหันเกลือมันบ่ได้พี่น้อง ปล่อยมันโดดออกว่าตาท่อง
โดดจะไหนมันจะคุบเนี่ย
นะ
จะเขียนอีกที
นอนดีเนาะ
เออนอนดี เอาตาท่องจับ
นอนดีเนาะ
ตัวงามอยู่ได้พี่น้องตัวนี้
อ่า
นี่
เหงื่อแตกจากเลย
งามอยู่ครับงามอยู่ตัวนี้กบตัวนี้ตาท่อง
อีจีตุน
แมนบ่
ตัวเต็นบ่
นั่นทางว่าแล้ว
บ่ ตัวหนึ่งกูกูก็ว่าเสียแต่เด้
เอารุ่นรุ่นรุ่นกันครับพี่น้อง
แม่นเศรษฐกิจอีบ่
หูหยังตาท่อง
หูหยัง
หูหยังหูหยัง
หูหยังบ่หูขี่รถไป
เนี่ย ยายเอาเสียมา
มันน้อย
ติ
หูน้อยๆหูบ่ใหญ่
นี่ได้หลายปันไดของทีมงานสาวเจ้ย
โอ้ย มันเป็นสองโลคือเก่าติ
เมื่อวาน พอดีช่วงหลังๆ
โอ้บ่ถึงสองดอก
บ่ถึง
โลโลนิดนิดโล
โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่นะยายสุ อืม อืม โอเค นี่ยืดหลือเค นี่เคยืดหลือ
มือบัง โอ้ย งามคัก เออ
ก็ได้กินได้ยากอยู่ค่ะพี่น้อง
ตรง
เขาจะปนอยู่
โอ้ยได้หมกพุ่นละหันหมกก็ได้หาหกหมกพุ่นนี่นั่น ใส่ผักหลาย
พักนั่น ต้องหาแล้ว ได้พ่อกินพ่ออยากกับพ่อละมั้ง เนาะ
หาไม่ตำเหนียง
หาอีหยังไปตะเมียง
นั่นดิตุ่ม
อันหยัง
เขาบอกให้เขาอื่นบอกให้บอกให้
หน่วยบักให้
บอกให้ปลา
บ่
เออ ตุ่มตุ่ม
ๆบักให้ปลา
เออ
บักให้ปลากับบักให้บ้านนี่แตกต่างกันหม่องไหน
เออให้บ้านกับบอกตุ่มโพนดิ
ถุงมือที่เอาไป
ต้นโพแม่นบ่
กูนี่เนาะ
โพกับส่วนโพให้กับส่วนให้เนาะ
ให้
บ่โฮมเก่าบ่
ให้
มาพ่อได้กินได้ยากเฮ้ยพูนยายส่งเรา ยังหาไป พูดเท่าพูดอยู่
ให้ปลามันเป็นแบบนี้ ให้โคก
อ่ะจบคลิปไปเพียงสำนี้แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปหากบเนาะค่ะเนาะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สู้เยี่ยมรัก
สวัสดีครับ
แป้ว บักให้
บอกให้
มาเลยกาแฟ ไปกินเมียง
หน่วยใหญ่บ่
ไง บ่ฝาสมักเดือซ้ำ แซ่บ
ข่อยจะไปตำกินแล้วข่อยบ่มีเขียวยำ
ให้นี่
เบิ่งแล้วยางเราปั่นกระเทศแล้วเราก็ยางให้มันนั่น ให้ดีมันอยู่ให้ยางง่ายๆแล้ววะ แล้วบัดนี้ เสื้อผ้าหลายหายกว่าตลาดนัดมือสอง
ปุ่น
ตอนหนาวๆอันนี้
ตากลับก่อนเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ที่โชคดีแล้วว่าบ่ได้มาหาและแหละบัดนี้มัน เบิดบองล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้หากบ จ้า <laughs> ไปแล้ว
ยำ
บ่ยำ